ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 10,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปีนะครับ ฝาก 10,000 บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นแคมเปญเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ จากธนาคารออมสิน ฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท บุคคลธรรมดาดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับ รับดอกเบี้ยไปเต็มๆเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ต่อมานะครับเรามาดูแคมเปญ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาท ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปี ฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.47% ต่อปี นะครับ มาดูรายละเอียดกัน เงื่อนไขการฝาก เปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน ยอดเงินฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาท ให้อัตราดอกเบี้ย 1.2% ต่อปีนะครับ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.41 ต่อปี ยอดเงินฝากตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.47 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามเงินฝากแต่ละรายการไม่ใช่เยอะจากยอดเงินฝากรวมสะสม ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 นะครับ เป็นแคมเปญของเดือนนี้เท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด เพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนครบ 7 เดือน ภาษีณที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ยเมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนอัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์เอาไว้ณ วัน ที่เปิดบัญชีนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนนะครับ เงินต้น 10,000 บาท ดอกเบี้ย 1.2% หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ต่อปีนะครับจำนวนวัน 212 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 69.70 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลย อัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษีให้จ่ายสรุปเงินต้นนะครับ 10,000 บาท ดอกเบี้ย 69.70 บาท เป็น 10,069.70 บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยจะมาในทุกๆวันนะครับจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันโดยเฉพาะนะครับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.41% ของธนาคารออมสินนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มาคำนวณกัน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ